สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ลูกๆหลานๆขอมานะ ให้ยายพินตัด อันนี้ให้ดูไทคอนน่ะเมื่อวานนี้ยายพินเอาโบ้ เมื่อวานยายพินหักถืออุ้มเอาโบ้ต้นนี้ใช่ไหม อันนี้มีเด็กๆให้ยายพินสอนวิธีตัดอะ ว่าตัดยังไงซื้อมาแล้วทำยังไง วิธีตัดตัดไม่ยากเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกหลานจ๋า เด็กขอมานี่จ้ะ วันนั้นที่ยายพินทำคลิปไว้ว่าถ่ายเนี่ยนะที่ตัดน่ะ ตัดทีละหน่อยเนี่ยกระดึบกระดึบเนี่ยที่กระดึบกระดึบแล้วเอาแผ่นพลาสติกยัดไว้เนี่ยจำได้ไหมจ๊ะหลายเดือนแล้ว2 เดือนแล้วมั้งแล้วล่อรากไว้ที่เอากระป๋องเนี่ย ลูกเนี้ยใส่ไอ้ แป๊กน้ำมอสล่อรากไว้ตอนนี้รากเขามาแล้วนะแล้ววันนี้ยายพินจะมาตัดออกจากแม่ค่ะ วิธีการนี่จ้ะถ้าเกิดเราตัดตรงลงไปอย่างนี้เลยจะโดนรากนี้ตานี้จะเสียจ้ะ อันนี้เรานี่เลยจ้ะ ถ้าเราตัดเลยยอดจะช้ำจ้ะเขาจะซุดตัวไงโทรมแต่ถ้าเกิดเราล่อรากแบบนี้เห็นไหมนะ ดึงขึ้นมาพลาสติกที่ยายพินตัดนิดนึงแล้วก็กระดึบกระดึบลงไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้พอดีพอรากเขามาแล้วแบบนี้เนี่ยเราตัดได้เลยจ้ะ ช้อนไปอย่างนี้เลยจึ๊บ ไม่ยากเลยจ้ะ นะโมโตเตนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมโตเตนะโมโตเตนะโมตัสสะ นะโมตัสสะนะโมโตเตตัดแล้วรวยตัดแล้วรวยยิ่งตัดยิ่งรวยจ้ะ ยาวตัด สั้นต่อไม่พอซื้อใหม่คำถามโมใครคำพูดของคนโบราณนะ แต่อีนี้ไม่ใช่จ้ะยิ่งตัดยิ่งแตกจ้ะต้นไม้ไม่เหมือนอย่างอื่นจ้ะ อย่างอื่นยิ่งตัดยิ่งสั้นต้นไม้ยิ่งตัดยิ่งแตกเนี่ย ตรงนี้ เหนียววะเนี่ย เจ้ามีคาถาเจ้าของพระรุ่นไหนอ่ะบอกมันนะ อุ๊บอุ๊บ ต้องตัดให้ช้อนขึ้นจะช้อนลงเดี๋ยวตาล่างเสียแล้วพอเราตัดแล้วอย่างเงี้ยอีกประมาณ2 เดือนเดือน2 เดือนน่ะ ข้อตาอันนี้เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่จ้ะ อันนี้ก็อึ๊บอึ๊บอึ๊บแล้วก็มาเอารากช้อนรากอันนี้ขึ้น โอ้เราพลาดแล้วเนี่ยเราน่าจะตัดนี่อีกข้อหนึ่งเนาะ เนี่ยถ้าเราตัดไว้อีเนี้ยติดรากได้เลยนะเนี่ยแล้วแตกใหม่ได้เลยเนี่ย อันนี้ได้ยอดหนึ่งแล้วและอันนี้ได้2 ข้อเลยนะ ชาเลยไหม โกเละ โกเละ มันยาวจัดจ้ะ ข้อมันยาวจัดนับตายายพินนี่ยายพินลืมไล่ตาไปเนาะเนี่ยอันนี้เนี่ยรากแน่นมากเลยรากแน่นตึ๊บแน่นตึ๊บอย่างเงี้ยยายพินมาตัดใหม่ คือว่าเอาแค่นี้แล้วจ้ะเปลี่ยนใจแล้ว ยายพินเอาแค่นี้ เก็บแค่นี้ และอีนี้เอาไว้เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่จ้ะเงินทั้งนั้นจ้ะ ตัดยากนะเนี่ย แล้วก็ข้อมันติดอะตามันติด ตามันติดมากเลย ต้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาใหม่เอาไว้กับ เวลาตัดเราต้องระวังเพื่อว่าไม่ให้เสียหายจ้ะเพื่อให้ไปกับตาโน้นกับตานี้อยู่กับตรงโน้นอยู่กับตรงนี้จ้ะ ตัดโน่น ตัดโน่นแล้วก็ตัดนี่ จับนี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เราก็ได้ขายละ อุปกรณ์ของเรามีอะไรเนี่ย ที่ขาดไม่ได้เลยก็อันนี้ ปูนแดงจ้ะ ปูนแดงทาก่อน ทาปูนแดงอันนี้แล้วเดี๋ยวนี้เราก็เอาลงปลูกจ้ะเก็บก่อน และอันนี้เราก็ทาปูนแดงอีก ปูนแดงมาให้พร้อมแล้วเดี๋ยวจะพินไปหาไม้มาปักก่อนนะจ๊ะ แป๊บนึง ไม้ปักไว้จ้ะ เดี๋ยวเขาแตกมาแล้วก็ตัดใหม่ได้อีกจ้ะ
มันก็ไวนะเนี่ยในตู้นะเอาสองใบนะ
เดี๋ยวนี้เราก็เอาดินเอาหินมาเพิ่มอีกให้เขาเต็มจ้ะให้เขาเต็มเขาจะได้มีอาหารกิน แล้ววันนี้อุปกรณ์ปลูกมีอะไรเดี๋ยวพาดูนะ ทำไมเราต้องใช้กระถางอย่างนี้เราใช้กระถางใสอ่ะกระถางใสกระถางดำกระถางเนี่ย กระถางใสเพื่อว่าให้เราเห็นได้ว่ารากเนี่ย มันไปได้ถึงไหนถึงไหน วันนี้วันหยุดตาแดงทำตู้บอลให้ยายพินอีกแล้วนะ เดี๋ยวนี้ดันหลบก่อนนะ นี่หลบก่อน ที่ปลูกอุปกรณ์ปลูกของยายพินก็ไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยจ้ะมีหินภูเขาไฟมีเพอร์ไลท์แล้วก็มีอันเนี้ย vermiculite อะจ้ะ ใส่ไปเลย หินภูเขาไฟเยอะหน่อยนะเพราะเขาต้องการที่โล่งจ้ะ หินภูเขาไฟ vermiculite แล้วก็อะไรนะ อันเนี้ย เพอร์ไลท์ เพื่อให้เขาโปร่งโล่งสบายจ้ะ เวลาปลูกก็เราเอาต้นไม้ไว้อย่างนี้เลยนะจ๊ะแล้วพอเราปลูกแล้วเนี่ยเราก็ดึงขยับหน่อยเพื่อว่าให้รากมันชอนลงไปข้างล่างถ้าเกิดเราใส่อุปกรณ์ปลูกก่อนแล้วเราต้นไม้ใส่เนี้ยรากมันก็จะอยู่ข้างบนแต่ถ้าเกิดเราปลูกปุ๊บ เรารากไว้ล่างสุดแล้วเราก็เทดินกบอะไรกบเนี้ยพอกบเสร็จปุ๊บ เราขยับต้นไม้ขึ้นมาหน่อยรากมันก็อยู่ข้างล่างแล้วจ้ะ แค่นี้ คือจบ ครบถ้วนกระบวนความแต่เสร็จแล้วในนี้เราก็น้ำยาเร่งราก ลด ไม้ปักนี่
แล้วท่อนล่างไม่ได้ตัดเหรอ
ไม่ได้ตัดรากยาวฉันก็เลยเอาไว้ข้างล่างอีกสองข้อ
ตัดไปเลยนั่นน่าจะ
อันนี้เอาไว้รออีกสองรากให้ตาแตกกันแล้วให้เอาขึ้น แค่นี้ แล้วอย่างเงี้ยอีกนานไหมเผื่อจะขายได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวมันต้องรอมันฟื้นก่อน
ต้องให้รากใหม่ ให้รากใหม่ขึ้นน่ะรากใหม่โตออกแล้วก็ ดูให้รากทะลุกระถางเนี่ยจ้ะถ้ารากกระทะลุกระถางมาเมื่อไหร่แสดงว่าเราขายได้ และวิธีการขายทำยังไง เราเข้าไปในกลุ่มต้นไม้เลยจ้ะเราขายต้นอะไรเราก็เข้าไปในกลุ่มนั้นนะสมัยนี้โลกโซเชียลมันทันสมัยขึ้นเยอะจ้ะ เนี่ยอย่างยายพินอยากขายเนี่ย ยายพินแยกออดิบวากิวมาอย่างนี้ใช่ไหมยายพินก็ไปในกลุ่มออดิบหรือคูณหรือทูนไม้กินเนี่ยไม้ด่างเนี่ย แล้วก็เขียนเห็นไหมเขียนแบบเนี้ย ชื่อ Facebook เราแล้วก็เบอร์โทรเราจ้ะแล้วเราก็ปักรูปปักอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปเห็นไหม แล้วเราก็ขายได้แล้วเนี่ย ไม่ว่าคนเฒ่าคนแก่ไม่ใช่ว่าแต่คนหนุ่มคนสาวที่ถ่ายรูปกับต้นไม้ได้คนแก่อย่างยายพินก็ถ่ายได้เนี่ยเห็นไหม ถ้าสมมติติ้งต่างว่าต้นนี้รากงอกแล้วยายพินจะขายยายพินทำไงก็ทำอย่างเงี้ยแค่เนี้ย อุ้มอย่างเงี้ย ถ้าใครสนใจไหมคะหรือสนใจต้นไม้เขาก็จะโทรทักมาหาเราเองจ้ะเนี่ยเห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วถามว่าวันนี้ทำไมแกจัดแต่งตัวจัดใหญ่จัดเต็มวันนี้ยายพินจะไปเที่ยวงานไอ้นี่จ้ะ เขาวงจ้ะช่วงนี้ลพบุรีเขามีการรณรงค์แต่งไทยกันทั้งเมืองจ้ะ ถ้าเข้ามาในลพบุรีเห็นเขาแต่งชุดไทยอย่าตกใจจ้ะช่วงนี้มีงานวังนารายณ์จ้ะยายพินก็จะแต่งตัวไปเที่ยวเขาวงพระจันทร์นะจ้ะวันเนี้ย เห็นไหม เนี่ย ครั้งหนึ่งยายพินเคยซื้อทองขายทองไปซื้อต้นไม้ แต่ หลังจากที่ทำต้นไม้มานานเป็นปีปีกว่าแล้วเนี่ยยายพินก็ขายต้นไม้ไปซื้อทองจ้ะ มันไม่ได้ยากมันไม่ได้น่ากลัวหรือว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดจากการปลูกต้นไม้น่ะตัดเองซื้อมาต้นหนึ่งเราก็ตัดไปเรื่อยอีนี้เดี๋ยวก็ตัดได้อีกแล้วเนี่ย อีกไม่นานเนี่ยรากนี้แข็งแรงเดี๋ยวยายพินก็ตัดอย่างนี้อีกแล้ว เห็นไหมเข้าใจไหมจ๊ะเนี่ย อีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยยายพินจะตัดข้อแค่นี้แล้วแล้วเดี๋ยวอีนี้ก็แตกตาขึ้นมาใหม่อีนี้ก็ปลูกไปเรื่อยถ้าไม่ตัดก็ขายได้เนี่ยที่ยายพินอุ้มอยู่เมื่อคืนนี้ต้นนั้นเนาะ ไม่ใช่ต้นนี้เมื่อคืนอุ้มต้นนี้ อันยอดนี้เนาะตัดยอดนี้เนี่ย ยอดนี้จัดตัดมาจากต้นนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เขาตัดออกมาแล้วอันนี้ตัดได้ประมาณอาทิตย์ตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ทำคลิปอยู่เนี่ย ก็รอเวลาแค่ รากทะลุเนี่ย เห็นไหม ถ้ารากทะลุออกอย่างนี้มาเมื่อไหร่คือขายได้มานั้นจ้ะ แต่ถ้าเกิดว่า ตัดจุ๊บแล้วยกให้ลูกค้ามารับไปอย่างเงี้ยเขาเรียกตัดสดจ้ะ ถ้าตัดเสร็จแล้วยกให้ไปเลยเรียกตัดสด แต่ถ้าเกิดตัดแล้วลูกค้าโทรก่อนสั่งแล้วซื้อแล้วเราตัดจึ๊บแล้วฝากไว้ที่เราเนี่ยเรียกตัดแล้วฝากชำไว้จ้ะ มันมีหลายแบบหากินไม่ยากจ้ะสำหรับเพื่อนๆที่ว่างงานนะจ๊ะไม่ใช่เพื่อนๆที่มีงานทำอยู่แล้วแล้วลาออกจากงานมาทำนะจ๊ะไม่สนับสนุนจ้ะ เพราะว่าเราทำได้สองอาชีพจ้ะทำต้นไม้แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ ทำอย่างอื่นแล้วเราก็มาทำต้นไม้ได้จ้ะ ยังไงยายพินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดอะไรให้ยายพินบ้างก็ได้จ้ะ พอ เป็นกำลังใจให้ยายพินบ้างอะจ้ะ แค่นี้นะบ๊ายบาย